เอาอยู่กันคอสก็จัดไปครับ 3 หัวเมืองใหญ่กับ 3 ทีมน่าเชียร์วันนี้จัด 3 ลีกเลยนะ เอาของลาลิก้าสเปนก่อนครับ นั่นคือบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดครับ ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ฟอร์มต่างกันยับเลยนะบียาร์เรอัลเองใช้แรงค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายแพ้ด้วยโดนคาบ้านเลย ส่วนของมาดริดเนี่ยอย่างกับบอลซ้อมครับเจอกับโมนาโกที่ไม่พร้อมกดไปถึง 6 ลูกที่สำคัญเลยเนี่ยสภาพร่างกายไม่ได้ใช้งานหนักเท่าไหร่ครับคู่นี้ยังมองว่าด้วย character รวมถึงคุณภาพตัวผู้เล่นของเรอัลมาดริดที่กลับมาเต็มสูบในช่วงนี้น่าจะมีผลพอสมควรคู่นี้ไม่คิดมากครับเชียร์เรอัลมาดริดเก็บชัยเหนือบียาร์เรอัลได้ไม่น่าเป็นห่วงครับทัพราชันชุดขาวมาแน่นะสำหรับอิตาลีครับเลือกทางคู่โคโม่ครับเปิดบ้านเจอกับโตริโนโคโมอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ character ในบ้านนี่สุดๆครับเล่นดีลูกทีมของเชสฟาเบกัสกับระบบการเล่นที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดและมีจำนวนการทำประตูต่อเกมที่ค่อนข้างโดดเด่นเจอกับโตริโนที่3วันดี4วันไข้ครับบอลถ้วยชนะบอลลีกแพ้บอลลีกแพ้บอลถ้วยชนะคู่นี้ไม่คิดเยอะครับโคโมในบ้านเหนือกว่าโตริโนค่อนข้างชัดเจนครับคราวนี้เราข้ามไปที่ premierleague บ้างครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนั่นคือบอร์นมัธครับเปิดบ้านเจอกับทางลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเองในช่วงกลางสัปดาห์มาไปชนะโอลิมปิกมักเซยแต่นัดนี้กลับมาเล่นเกมเยือนกับ AFC บอร์นมัธที่ถือว่าปรับระบบการเล่นและคงเส้นคงวาขึ้นเรื่อยๆแล้วนัดนี้ได้เล่นในบ้านผมมองว่า character ของฟุตบอลบอร์นมัธไม่เหมาะกับทางลิเวอร์พูลเท่าไหร่ลิเวอร์เองอาจจะเล่นรัดกุมโอกาสออกเสมอมีถ้าจบเสมอเลือกเชียร์เจ้าบ้านบอร์นมัธสบายใจกว่านะครับ3คู่น่าเชียร์วันนี้3ลีกเลยครับของทางลาลิก้าสเปนบียาร์เรอัลเรือดำน้ำไร้เครื่องครับเจอมาดริดสอยแน่เชียร์มาดริดได้ครับส่วนของอิตาลีครับโคโมเจอกับโตริโนเจ้าบ้านโคโมไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเชียร์ทางโคโมนะส่วนของ premierleague อังกฤษบอร์นมัธเจอลิเวอร์เกมน่าจะตึงครับคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านทาง AFC บอร์นมัธครับทั้งหมดเป็น3คู่น่าเชียร์สำหรับวันนี้ครับ